เนื่องจากผมรอผลการอนุมัติจากเบื้องบนมานานถึง สี่ ปี วันนี้ผมจำเป็นต้องออกมาพูดบ้าง เรื่องนี้ไม่ใช่ของผมเองด้วยซ้ำ แต่ผมเป็นเพียงผู้ค้ำประกันให้กับเจ้าของเรื่องในสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ทว่าสหกรณ์กลับระงับสิทธิทางการเงินของผมไว้ เพราะหนังสือราชการยังไม่ถูกอนุมัติ เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้ครบ สี่ ปีเต็ม สี่ ปีแห่งความไม่แน่นอน สี่ ปีที่ชีวิต ครอบครัว และอนาคตต้องหยุดอยู่กับที่ ทั้งที่ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคดิจิตอล หนังสือราชการควรจะเดินเร็วผ่านระบบออนไลน์ แต่ความจริงหนังสือหนึ่งฉบับ ยังต้องผ่านโต๊ะ ผ่านลายเซ็น ผ่านชั้นแล้วชั้นเล่า จนกว่าจะถึงมือคนอนุมัติ ใช้เวลาหลายปี และ สี่ ปีนี่ คุณคิดว่ามันนานไหมครับ สำหรับบางคนมันอาจแค่ช่วงเวลาทำงาน แต่สำหรับผม มันคือ สี่ ปีที่ต้องต่อสู้กับความไม่แน่นอนทุกวัน ผมไม่ได้โทษใคร แต่อยากให้เข้าใจว่าหนังสือราชการไม่ได้มีแค่กระดาษ แต่มันมีชีวิตของคนอยู่ในนั้นด้วย และ สี่ ปีสำหรับผม มันนานเกินพอแล้วจริงๆ